สวัสดีจ้า วันนี้เรามากินถังหูลู่กัน ตังเรายังน้อยอยู่ เราก็ต้องมาอันนั้นกัน มากินกันเถอะ เอ๊ะ เมื่อกี้มีอุนจิมาบอกหรือเปล่า มีคนให้ตังเราด้วย จะเอาอะไรดี เรามีนี่ ใส่เข้าไป น่ากินมากเลย จะเอาอะไรปัดหูดดีอ่ะ อันนี้เนาะ น่ากินมาก เทน้ำตาล เสร็จแล้วเทน้ำ เปิดแก๊ส นำถังหูลู่เอาไปจุ่มให้มันเป็นเด้งๆ หรือไม่ก็กรอบๆ น้ำตาลเสร็จแล้ว มาเริ่มมุกแบ้งกัน รอให้คนแชร์ก่อน มีมาแล้ว เอ๊ะ มีข้าว มีหอมมาด้วย อ๋อ อร่อยมากๆเลย เอาทิ้งไม้ไปเดี๋ยว อาจเจ็บ โอ้ยไม่ใครบอกว่าเราน่ารักหรือเปล่า ใช่ วันนี้แต่งตัวใหม่ไง แบบไม่ใช่นั้นแล้ว มีคนให้ตังค์ด้วยเหรอ แล้วไม่เอาหรอก sorry เกรงใจน่ะ เอ๊ะ ทำไมคนนี้มันลอยล่ะ เนี่ย คนเนี้ย ทำไมชี้อยู่นะ ทำไมเขาลอยได้ โอเค บ๊ายบาย ว้าว น่าทึ่ง มีคนเยอะเหมือนกันนะ ว้า ได้ตังค์เยอะเลย มากินอะไรดีอ่ะ ซื้อโบนัสไหม ไม่เอา ของรับส่ง ว้าว มีของน่ากินอ่ะ ช็อกโกแลตดูบูไบ ซื้อไปแล้วอันนึง หาของบราวนี่ ช็อกโกแลตนี้ด้วย สั่งซื้อเลย มา โฆษณามาอีก อือฮะ อือฮะต้องรออีกนานใช่ไหมมัน กว่ามันจะมา มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ถึงบ้านเราแล้วอ่ะ มาแล้วแกะกล่องเลยวัสดุสีชมพูน่ารักมากเลย โอ้น่ากินมาก ช็อกโกแลตก่อน รสอะไรอ่ะชาเขียวเหรอ วานิลา อร่อยมากๆเลย ชี่ วาเลนไทน์ แต่ว่าเราชอบแบบบราวนี่มากกว่านะ อร่อยอร่อย แบบไส้ทะลักมากเลย กินอะไร อร่อยมากๆเลยค่ะ ว้าว อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากๆเลย ซื้อเบเกอรี่ กินอะไรดี หมาเสียงเขียว โฆษณามาตลอดเลย ข้าม จะทำมุกบ้างแทน ทีหลัง ว้าว หมาล่าอย่างน่าอร่อยเลยชิมก่อนดิ ว้าวน่ากินมาก โอ้ยเผ็ด อร่อยอ่ะ ชอบอันนี้มากเลยอ่ะ ร้าน แม่จม เขามีชีสสติ๊กยักษ์มากอร่อย ไม่เผ็ด อร่อย เผ็ด เรามีพริกสตรอเบอรี่แล้วก็ฮอทดอก เรามาทำมุกบ้างกัน วันนี้เราจะกิน องุ่นเสียบไม้เนี่ยอร่อยนะ มี texture ที่อร่อยมากองุ่นน่ะ กรอบๆเลย มีใครชอบกินโดนัทบ้าง อ่ะ ที่จริงเราก็ชอบกินโดนัทนะ โดนัทแบบที่มันโรยไอซ์น้ำตาลไอซิ่งอยู่ข้างบนอ่ะเลยชอบแล้วก็มีไส้ทะลักไปสีขาวๆไม่รู้อะไร นี่เริ่มกินกันเลย อย่างอร่อย กินอันต่อไปแล้วกันแรกยังไม่หมดเลย เอามาแยกปาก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  จุ๊บจุ๊บอุ้ยใครบอกแทะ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 อีกด้วย ฉันไม่ใช่หมาหรือตัวอะไรที่จะมาแทะนะ ทำอะไรดี ซื้อของมา กินมุกปังเมื่อกี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลย อยากกินอุด้ง ชาโก้มะม่วง ชาโก้มะม่วงก็น่ากินนะ อันนี้ซอสดำ อันนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมต้องมีน้ำ โคลา มา3 จาน โอเค ฉันไม่กินก็ได้ ทำไมอ่ะ ขอลบทิ้งก่อน รถเป็นรูป แบบสตรอเบอรี่ด้วยน่ารักมาก เอ๊ะ เขาบอกว่าอะไรมีรูปเอเลี่ยน เอ๋ อ๋อ สแกนหาเอเลี่ยน อันนั้นมันไม่ใช่เอเลี่ยน นั่นมันบลูนี่ว่ะ นั่นไง แวบ ไปได้แล้ว อีตัวที่ยิ้มแล้วตบมือ ไอตัวที่ยิ้มแล้วก็ตบมือเนี่ย หน้าขยักขยงมันอาจจะเป็นเอเลี่ยน มาถึงยัง สตรอเบอรี่ ว้าวอย่างน่ากินน่ะ อย่างอร่อย แล้วก็ชื่ออุเด้งอุด้ง อร่อยมันเป็นบะหมี่ที่โคตรอร่อยเลย ชอบซอสดำมากกว่า โอ้ยทำไมรู้สึกแสบๆมันรสพริกปะเนี่ย อย่างอร่อยเลย อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน สตรอเบอรี่ เอาอีกเอาอีก สั่งอะไรดีอ่ะ สั่งเกี๊ยว เกี๊ยว เกี๊ยว
I want a beautiful woman.
มันบอกว่าอะไรอ่ะมันบอกว่าอยากได้สาว ได้ ข่อยจะยิงสาวที่สวยที่สุดมานอนกอดด้วยเด้อ นมใหญ่ๆ โอเค นี่ ลืมกินอะไรก่อน อย่างอร่อยอ่ะ สองอัน มันอร่อยไม่ไหวสาวมาแล้ว อ้าวหมดแปนหนึ่งแล้วอ่ะ อย่างอร่อย อุด้ง มันเป็นรสเนยด้วย การเลือกอันคือ มิเทอม อร่อยมาก อร่อยมากบอกได้เลยว่าอร่อยมาก กิมจิเผ็ดเหรอ ผงสไล เบาด้วย เขียวหวานนะกินมับ ฉันชอบกินฮันนี่นะ มันคืออะไรพิซซ่าโหแบกได้ขนาดนั้น มันคงไม่น่าแตกใช่ปะ มันคงไม่น่าเละเนาะ พนักงานก็แบบ ใส่สกูตเตอร์ด้วยเหรอ ไม่ใช่สเก็ตบอร์ด เอามาจากไหน ส่งอย่างเร็วอ่ะไม่ลื่นล้มด้วย โอเค มาถึงแล้ว โอ้มีของน่ากิน ฉันขอกินไอติมไอติมก่อนนะ อย่างอร่อยอ่ะ ฮันนี่จ้ะ อย่างอร่อยอ่ะเนี้ย ปัดเปื้อนด้วยอ่ะ ชอบกินฮันนี่ ของหวานๆเย็นๆ อร่อยมากเลยอ่ะ มาล่าเชียงถั่วดีไหมไม่เอา อุด้งก็ไม่เอาหรอก กุ้งกระเทียม อันนี้ก็น่าสนใจ ซื้อแต่ของที่ดูแพง เอาหวาดไปด้วย อะไรเนี่ย เกี่ยวข้าวอย่างนี้เหรอ